แต่ไม่ได้ดูตอนนี้เพราะตอนนี้จะไปเปิดพี่โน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 
เพราะเราไม่เคยลืม no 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 เออ
ใช่พี่โน่นะคะก็จากกองนางสิงห์สะบัดช่อจริงๆเจอก่อนหน้านี้แล้วนะคะที่ลูกพี่ลูกน้อง
ค่ะ จ้า
คือชีวิต <laughs> ก็คือว่าพี่โน่เนี่ยอัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะรายการอัดซิทคอมลูกพี่ลูกน้องเสร็จประมาณตีสองตีสามนะคะแล้วก็ตื่นแต่เช้ามาเข้ากองนางสิงห์สะบัดช่อเนี่ยค่ะก็เหนื่อยแต่ก็ยังหล่ออยู่นะคะก็มีภาพมาให้ดูด้วยนะคะจริงๆเป็นภาพแบบเก็บตกเก็บตกนะคะก็เหมือนแอบถ่ายพี่โน่หล่อเนาะตอนนั่งสัมภาษณ์อยู่นะคะ
ค่ะ
พี่โน่อืม
อู้
มืดนิดนึงเออ
วิหล่อเจ๊หล่อหล่อนี่ใครอ่ะข้างๆอ่ะ
หล่อเนาะ พี่นี่แหละนั่งสัมภาษณ์อยู่เออ
อะใครอ่ะผู้หญิงคนนั้นนะใคร
เขานี่แหละเออ แอบสัมภาษณ์ น่ารักเนาะ
สวยอ่ะ
มุมนี้ฮะแคนดิดอ่ะ
เจ๊
เออดูสวยมาก
สวยอ่ะ
สวยและรวยมากอันนี้
ถูก
สัมภาษณ์เออ
อะไรอ่ะ
สัมภาษณ์ที่ลานวัดนะคะอันนี้นิ้วโดนนี
เอ่อ
อันนี้คนทำให้ค่ะ
เอาส
ใช่พี่โน่หล่อจริงนะคะหนึ่งสองสามจุ๊บเออนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเบื้องหลังกองนางสิงห์สะบัดช่อนะคะก็จะ
ิ ค่ะ
on air ต่อจากมารยาลิษยาวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้
ก็คือว่าเรารอได้เลยอ่ะ
ใช่นะคะก็รอชมได้เลยค่ะก็ดีนี่จะจบแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปิดท้ายกับพี่โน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 ่
อ่ะ ไปเลยเต็ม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 
เออ พี่ตุ้มตามยังไม่เจอเลยนะคะพี่โน่สัมภาษณ์ไม่เท่าไหร่สิบนาทีด้วยความที่คนรู้จักกันนะคะเรานั่งดีกว่าพี่โน่ฮอตมากจริงๆคนต่อคิวสัมภาษณ์แบบยาวเหยียดอะคุณผู้ชม
เออ อ๋อ
ยาวเหยียดนั่งคุยกันแบบว่าโอ้โหพี่โน่ผู้ชายมากนะนะคะนั่งทางได้อีกนะ
เออ
เออ
ไม่กางเกงเขาฟิตป่ะเจ๊
ไม่ไม่ไม่แต่พี่โน่เขาผู้ชายอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคะว่าผู้ชายจริงๆนะคะ
เออ เออ
ก็ถามคือจริงๆแล้วนักข่าวบางกลุ่มเนี่ยค่ะที่ไปเขายังไม่ได้ประเด็นพี่โน่เรื่องที่มีแฟนคลับ
ค่ะ
ของพี่โน่ไปว่าพี่จุ๋ยนะคะในงานรีวายค่ะเขาเลยมาตามที่นี่ต่อแต่จริงๆเนี่ยพี่ถามไปแล้วตั้งแต่รีวายนะคะแต่ก็
ค่ะ อ๋ อ นั่นสิ
ยังถามหนึ่งกระแสอยู่กับข่าวตรงนี้นะคะซึ่งพี่โน่ค่อนข้างแบบเอาพูดตามตรงก็โกรธนั่นแหละเออว่าแบบคนสมัยนี้นะคะแต่แต่ไม่ได้ว่าแฟนคลับพี่โน่นะคะเพราะว่าคนที่ว่าเนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นแฟนคลับพี่โน่ส่วนใหญ่ก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ถูกต้อง
เวลาเจอกันทักทายพี่จิตรนู่นนั่นนี่ทุกคนก็แบบ happy นะคะ
อืม
ก็พี่โน่บอกว่าจริงๆแล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าคนเราถ้าไม่พอใจกันอะมันก็แค่คลิกคลิกกดกดกดแล้วก็ด่ากันไปได้ไม่เหมือนยุคสมัยก่อนเนี่ยพี่โน่นี่แบบว่าโอ้โห
อืม ต้องเขียนจดหมายถึง <laughs> อ่า
ไม่ใช่คือแบบถ้ามีเรื่องกันเธอไม่ชอบหน้าต่อยกันไหมเออก็จบกว่านี้ไหมเออนะคะก็ได้ข้อคิดนะคะหลายๆอย่างรวมทั้งเรื่องการทำงานด้วยเพราะว่าพี่โน่ก็ทำงานเยอะมากนะคะก็บางทีก็เหนื่อยแต่พี่โน่บอกว่าถ้าเราทำงานหนักแล้วเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อแฟนอะไรอย่างนี้เออนะคะมันก็จะมีกำลังใจด้วยรวมทั้งเรื่องแฟนนะคะพี่โน่ก็บอกว่ามีคนคุยด้วยอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
เอ อ เออ ค่ะ จ้ะ อ่ะ อ่า เออ มีคุยแต่ยังไม่ตกลงกับใครอ่า
ใช่นะคะเพราะว่าไม่กล้าตกลงในแฟนคลับจะส่งมาไหนไม่ใช่แต่แฟนคลับพี่โน่
<laughs> ส่วนพี่จุ๋ยนี่ก็แบบนางก็แบบว่าบอกรักในละครเออนะคุณผู้ชม
อ๋อนะคะแต่แฟนคลับพี่โน่น่ารักนะคะตรงนี้ยืนยันว่าไม่ได้แบบก้าวร้าวอย่างที่เป็นข่าวแต่มันก็ห้ามไม่ได้ที่แฟนคลับของใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะแบบ
ค่ะ
จะไม่เกลียนหรือเกลียนนะคะสงสัยพูดมาทั้งหมดนี้สงสัยต้องเก็บน้องเอกไว้ก่อนละกันนะคะเพราะเอกเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม ค่ะ <laughs> เอาพี่ Tono ก่อนเนาะเจ๊เนาะ
ใช่พี่ Tono เอาเป็นว่าเราไปดูก่อนดีกว่านะคะบรรยากาศเบื้องหลังนางสิงห์สะบัดช่อนะคะละครคิวหน้าของทาง
ค่ะ
Exact ค่ะทางช่องห้า
ค่ะ
นะคะยี่สิบห้ากรกฎาคมได้ดูแน่นอนแล้วก็ไปฟังพี่โน่เต็มๆเลยนะคะยาวมากสิบนาที
จ้ะ อ่ะ
เพ้อเจ้อเรื่องหวย แม่ หลวงพ่อครับแต่มันประหลาดเหลือเกินนะครับหลวงพ่อครับ นั่นสิครับ แต่หลวงพ่อครับมันประหลาดเหลือเกินนี่ครับหลวงพ่อ นั่นสิครับ เลขแบบนี้ผมก็ไม่เคยพบเคยเห็น
อย่าไม่ต้องมาไต่แทน ฉันรู้ว่าหลวงพ่อหมายถึงนะ ทำไมต้องเชื่อ ในเมื่อ
สายตาครูกับชาวบ้านแต่ผู้ใหญ่
อะไรนะในสายตาของครูกับชาวบ้าน คราวหน้าคราวหลังถ้าคิดจะชุมนุมกันอีกให้คนไปแจ้งที่บ้าน อย่ามาเข้าหัวกันเงียบแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวชุมนุมกันแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสายเว้ย
ไปไว้
แล้วพอหันหลังพี่
แปลว่าอะไรคะวัวสันหลังวะเนี่ย
ไอ้คนที่มีความผิดอยู่ที่ตัว เฮ้ยพอหันหลังไป
ไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้วัวสันหลังวะ
ไอ้วัวสันหลังวะ
อ๋อตั้งใจพูด
ด่า
นะไม่ได้แบบ
ไม่อ่ะ
ตามพูดตาม
ใส่
ไอ้วัวสันหลังวะ
ปึ้ง
เอาสิ
ใหญ่เลย
ใหญ่ตรงไหนวะ
ปึ้ง
เออห้าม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 
ห้ามไหน
อย่านั้นเออต้อง เออเออต้องมาเอออย่าอย่าชกหน้าตรงนี้นะครับไปอย่างนี้นะเดี๋ยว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  ต้องพี่ต้องคอยการการการตรงนี้ ให้ดีแล้วก็ เมื่อเมื่อตัวหลานขยับลุกแล้วก็มีอาการลุกเราเราความอยากลุกจะเราที่แค่ไปที่ห้ามมาห้ามเสร็จลุกถอยไปถอยไปไอ้เก่งเข้ามาทีไอ้เก่งเล่นที่นี่
นี่เก่งเก่ง
พอกันทำไมที่นี่ไม่ได้วัด
อ่าฉันบอกให้พ่อห้ามกันไปใช่ไหมเปิ๊บ
ไอ้กำนันกำนันก็เอาปืนเล็งกระบาลแม่งเลย
ไม่ไม่ตอนนี้คุณหมอจะฟังกันแล้วนะครับนี่เล็งบานให้จังหวะช่วงแรกแล้วก็ถึงมาห้ามมันตลกนะครับ
ปุ๊บพอห้าม
หยุดหยุดหยุด
อ่า
ที่นี่ในวัด
ครับ พอทุกคนหยุดปุ๊บเอาละเดี๋ยวทำเองนั่นเป็นลางร้าย
เกรงใจหลวงพ่อมั้ง
ครับผมครับแล้วก็
ถอดชุดมาต่อย ไปหยุดนะหยุดปุ๊บนี่แป้ง
แต่ถ้างั้นเขาจะอยู่หน้าเราไงเราต้องแบบ
ไม่ไม่
เดี๋ยวขอบล็อก
ละออนยี่ห้า ไปดูได้ด้วยเหรอ ไม่มีถ่ายไปนะ เอาจริง ไม่ได้ใครเลยนี่ก็ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
พูดแบบนี้ก็เอาขี้ขว้างหน้าท่านเลยดีกว่ามั้ง
ทำไมเขาไม่ให้รถ
ว่า
คันใหญ่มาก
อ้าว
ทำไมไม่ให้โฆษณารถ
ใจ
แพง
นะ
สวัสดีค่ะพี่โน่
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับทุกคน
ทราบว่าวันนี้พี่โน่เหนื่อยเรานั่งดีกว่าค่ะคนบ้านเดียวกันนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ส่งแดงเอ้ยกางเกงแดงนะเอามา
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้แดง
เก้าอี้แดง เหนื่อยไหมคะพี่โน่
เอานะครับ เรา ถึงเราพูดว่าเหนื่อยไปก็ไม่ทำให้เราหายเหนื่อย
แมน
ดังนั้นเราบอกไปเลยดีกว่าเราไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะแต่อาฉากวันนี้เห็นบอกว่าโอ้นักแสดงคับข้างบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เออ มันต้องมีการมาตามไล่ล่ากันในวัด
ค่ะ
ครับซึ่งเราต้องคอยปกป้องเพื่อนของเราก็คือแป้ง
แป้ง
นะครับก็คือนางสิงห์สะบัดช่อเนี่ย
อ่า
ไม่ให้โดนตำรวจจับ
ค่ะ
นะครับแล้วบวกกับเราเนี่ยต้องมาเอาสายสิญจน์
เออ
จากหลวงพ่อ
ค่ะ
เพื่อเอาไปให้คนที่เรารักเนี่ยใส่เพื่อปกป้องเออเขาเรียกว่ามนต์ดำไสยศาสตร์จากอาหนิงนิรุต
อืม เรื่อง ไสยศาสตร์เนาะ เออ
นะครับที่เล่นเป็นเชิดผาดำอันนี้เป็นช่วงเออ ท้ายๆของเรื่องแล้ว
ค่ะอืมค่ะทราบว่าวันนี้มีขโมยจุ๊บด้วยพระเอกนางเอก บอกพูดเรื่องอ๋อพี่มอสกับแป้งเออ
อ๋ออ๋อพี่ ครับผมก็ต้องไปดูว่า
ค่ะ
จะหวานขนาดไหนครับ
ค่ะแต่พี่โน่ไม่ได้ขโมยจุ๊บกับใครนะคะ
โอ้
อ๋อวันนี้คู่ไม่มาน้องวิวเออ
ผมเรื่องนี้จุ๊บแต่หมัดแต่เท้าครับ <laughs> โดน โดนตลอดครับก็เป็นคนที่โดนซ้อมโดนอัดโดนอะไรอย่างนี้ตลอดไอ้ยงครับ
เหรอคะ ค่ะ อย่างที่บอกว่าคือยงในเรื่องเป็นเหมือนกุ้ยของแก๊งนี้ เรียกว่าไงอะ
จริงๆแล้วเนี่ยมัน
กุ้ยแรง
เรียกว่าเป็นเป็น
จิโก
เป็น สำหรับยงแล้วเป็นอะไรก็ได้ครับขอแค่คุณหมอรัก
อ๋อ
ขอแค่คุณหมอก็เห็นใจหรือว่าเห็นค่าในตัวมัน
ค่ะ
ครับก็คือ มันเป็นมันเป็นคนธรรมดาครับที่แบบไม่ได้มีพ่อแม่ที่ใหญ่โต
เออ ค่ะ
ไม่ได้มีพรพรสวรรค์พิเศษอะไรติดตัวมันมาเลยตั้งแต่มันเกิดเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่
อ่า
โดนคนที่แข็งแรงกว่า
ค่ะ
อัดก็แพ้แล้ว
เออ
ครับ
แต่
แต่ว่ามันมีความรักแค่นั้นเองครับเหมือนคนทั่วไปครับมีความรักมันรักใครมันมากแล้วมันตายแทนเขาได้
ค่ะ ค่ะ
มันอยากจะปกป้องมันอยากจะดูแลมันก็พยายามทำทุกอย่างแต่บางครั้งมันก็
อาจจะดู
มันก็
ใช่ไหม
ก็ทำไม่ไหว
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นไงคะเล่น
อืมแต่มันมีใจที่สู้อยู่
ค่ะเล่นมาสักพักอินไหมคะกับบทยงเนี่ย
อินครับผมชอบมากเลย
อืม
ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในละครเรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
ดีใจมากที่เขาก็ท้องแล้วนะแต่งท้อง <laughs> อยู่กันจนอย่างนี้เลยอย่างนี้
ครับ ครับก็ดีใจกับ
พี่โหน่งร่วมกับ
ครับดีใจกับพี่หนุ่มครับดีใจกับพี่หนุ่มผู้กำกับด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนครูผมนะครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำคำสอนใน
ค่ะ
ในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะอืมค่ะเขาบอกว่ากองนี้มีมนต์เสน่ห์เป้ยพี่เป้ยก็ได้แต่งงาน
ครับ
พี่หนุ่มก็แต่งงาน
ครับผมก็ อืมมันก็น่าน่าคิดน่าคิดนะครับพี่เป้ยก็ได้แต่งงาน พี่หนุ่มก็ได้แต่งงาน
มีน้องแล้วตอนนี้เออ
ครับก็ ก็ อันนี้มันมันอาจจะเป็นมนต์เสน่ห์หรือเป็นความบังเอิญก็ได้มันไม่รู้ครับแต่ว่าแน่นอนกองนี้มัน
มันหมดไม่ได้เนาะ
เออมีความสุขมันเป็นมันเป็นความสุขเวลาที่ได้มากองได้มารวมรวมตัวกันแล้วมันก็เหมือนกับบ้านเหมือนกับครอบครัว
เออเพิ่งทราบว่ากองนี้ผู้ชายเยอะมากคุณผู้ชมพี่ตกใจเลยลงไปโอ้พี่ท็อปพี่ไทย
ครับ ใช่ครับ
พี่แฮกชวนชื่อแบบกลัวโดนแซว
เยอะเยอะ กำนันสอนนี่ก็
โอ้
อาสมเล็ก
โอ้อาสมเล็กด้วย
ครับข้าวแก่ตรงก็ พี่ถั่วและ
โอ้
พ่อผมเอง
ก็แบบเข้าแก๊ปเลยไหมคะมากองนี้มีเพื่อนคุยอะไรอย่างนี้หนุก
ครับผม มีเพื่อนคุยแล้วแต่ละคนประสบการณ์เขาสูงครับเราก็เรียนรู้จากเขาได้เรียนรู้มุกเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะที่เรียนรู้นอกจากมุก
ทุกเรื่องครับ
เป็นบอก
ทุกเรื่องครับยิ่งพ่อดมนี่ผมต้องศึกษาเรื่องสาวๆของพ่อดมเลย
อ๋อ
ครับผม
แกเด็ดเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะพูดถึงคุณหมอบ้างวันนี้น้องวิวไม่อยู่เนาะค่ะแต่แบบเข้าฉากด้วยกันจนมีจนแบบคนแบบสงสัยว่ากุ๊กกิ๊กกันเนี่ยแหละค่ะอ่ะ
ครับผม ครับก็
ตามละคร
ก็ บิว บิวเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักครับครับเป็น เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ในชีวิตจริงเราก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนที่ดีมากๆนะครับมีอะไรก็ปรึกษาก็คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
เออมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ช่วยกัน เออ ก็สบายใจนะครับสบายใจแล้วก็ดีใจที่ ที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับในด้านในด้านการทำงาน เขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง นะครับแล้วเราก็รู้สึกเออง่ายในการที่ ร่วมงานด้วยนะครับ
กุ๊กกิ๊กกันเขินไหมคะ
เขินครับ ครับแต่ว่าก็ มันก็เป็นตัวละครนะครับ
พี่โน่ยังเขินอีกเนาะ
มัน คือบางบางบางฉากมันก็มีอะไรที่เป็นแบบ ป้อนไอติมหรืออะไรเงี้ยครับมันก็
อ๋อ
มัน
ไม่เคยใช่ไหมคะ
ไอ้เคยมันก็เคยแต่มันต้องมาทำในกล้องไงครับหมายความว่าแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็น่ารักดีครับหมายถึงเออเป็นไปเป็นไปตามความรู้สึกของยงกับคุณหมอวาสนา
ค่ะอ๋อ พี่โน่เหมือนพูดพูดเหมือนไม่มีแฟนมานานแล้ว
อะไรนะครับ
เหมือนแบบว่าไม่ได้ป้อนไม่ได้
มีผมมีคนคุยด้วยเรื่อยๆครับผมไม่เคยไม่มีคนคุยด้วยครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนผมยังไม่ไม่เป็นดาราผมก็มีคนคุย
ค่ะ
ครับมีคนคุยมาตลอดเราเป็นผู้ชายครับเราก็ เราก็ เราก็ไม่เราก็เป็นอย่างนี้ยครับเออผมผมเป็นอย่างนี้แหละครับก็คือ <laughs> ก็คือครับก็มีคนคุยด้วยครับแต่ว่า ถ้าจะให้ผมไปบอกข่าวหรือว่าตัดสินใจเลยว่าเป็นแฟน ผมไม่อยากบอกไปแล้วแล้วสามสี่เดือนเลิกกันอะไรเงี้ยครับผมอยากดูดีๆถ้าเกิดว่าผมจะบอกว่าคนนี้คือคนรักของผมผมอยากจะมั่นใจแล้วก็ดูดีๆก่อนไม่ใช่แม้กระทั่งเรื่องของตัวผมนะครับ
เออ
เรื่องของเขาด้วยว่าเออมั่นใจกันขนาดไหนถึงพูด
อืม
ครับผมแต่ถามว่า ผมมีคนคุยด้วยไหมผมมีคนคุยด้วยครับมีคนคุยด้วยเรื่อยๆ
ค่ะ เป็นประจำ
ครับ ใครเข้ามาคุยแล้วก็คุยแล้วก็โอเคยินดีที่จะรู้จักยินดีที่จะเป็นเพื่อนกันเพราะว่า เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เราต้องการอะไรเนี่ยครับ
เออ
เราไม่ได้ต้องการอะไรจาก จากคนที่เข้ามาเราแค่
ค่ะ
มีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็
อืม
อยากจะรู้จักอยากจะเป็นเพื่อนมีเพื่อนกันมากขึ้น
ค่ะ
มันก็มีความสุขครับ
อืมค่ะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะก็ยังโสด
โสดครับ
ค่ะกลัวอย่างอย่างกรณีพี่จุ๋ยกลัวแบบพี่วิวโดนน้องวิวโดนด้วยไหมคะแบบแฟนคลับว่า
วิวรู้สึกว่าวิวก็โดนก่อนไปก่อนหน้านู้นแล้วครับวิวโดนไปประมาณแรกๆเลยที่ผมออกมาจากบ้าน
อ๋อ
ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าถ้ามันมีเราไปเกี่ยวข้องด้วยเราก็ขอโทษ
อืม
ครับเราก็ขอโทษที่ทำให้
ค่ะ
ให้มีคนได้รับผลกระทบ
อืม
แต่ผมก็รู้ว่าเอออย่างข่าวที่เกิดขึ้นกับกรณีของพี่จุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากคนคนเดียว
เนาะอย่าไปเหมารวมนะคะ
ครับมันมันใช่ครับมันก็ อย่าไปเหมารวมแต่ว่ามันจะมาจากคนคนเดียวหรืออะไรยังไงเนี่ยมันก็ คนที่พิมพ์ไปพูดหรือพิมพ์ไปว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นว่าใครก็ตามมันไม่ดีหรอกครับ
ค่ะ
อย่าอย่าไปทำเลยเพราะว่า มันไม่มีใครเลยที่ได้ประโยชน์หรือมันไม่มีอะไรที่มันทำให้ชีวิตมันดีขึ้นหรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเราทำอะไรที่ ทำให้คนอื่นยิ้มทำให้คนอื่นเขามีความสุขดีกว่าที่จะมาทำให้คนอื่นเขา
ไม่สบายใจอย่างงี้
ไม่สบายใจครับ
ค่ะอ่ะงานต่อไปของพี่โน่ค่ะเพลงแหละหลายคนรอฟังมากขอเจาะลึก
ก็เพิ่งเพิ่งเข้าไปคุยมาเมื่อประมาณสองสามวันที่แล้วครับ
ค่ะอืม
ก็คือ เราก็ ไปช่วยกันทำเพลงครับกับทีมงานของเรา
ค่ะ
นะครับก็ดีใจครับที่ได้เพลงออกมาแล้วประมาณตอนนี้กำลังเลือกอยู่ประมาณ สี่ห้าเพลง
ค่ะ
นะครับกำลังเลือกอยู่ว่าเราจะเอาเพลงไหนเป็นเพลงเออ
เพลงนำเพลง
เพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เพลงแต่ละเพลงนี้ก็แต่งออกมาจากชีวิตของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้พี่ที่เขาเก่งๆเนี่ยช่วยขัดเกลาแล้วก็เรียบเรียง
ค่ะ
ท่วงทำนองเนื้อหาอะไรให้ครับผมรู้สึกเออ มีความสุขมากครับเพราะว่ามันเป็นงานที่มาจากตัวตนของเราจริงๆ
ค่ะอืมก็คงเร็วๆนี้เนาะรออดใจรอพี่โน่แป๊บหนึ่ง
ครับก็คือผมไม่ไม่ได้อยากรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราก็มีมีงานละครที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นซิทคอม ละครนะครับ
เรื่อง
ใช่แล้วก็เลยเพลงนี้เราก็เลยอยากจะให้มันให้เรารู้สึกชอบจริงๆก่อนเราถึงออกมาไม่ไม่ใช่เพราะว่าออกมาเพราะว่า เออมันเป็นกระแสหรือว่ามันเป็นอะไรเงี้ยครับเราทำเพราะว่าเรารักก่อนครับ
อืมค่ะแต่พี่โน่แฟนคลับฝากรักษาสุขภาพหน่อยบอกพี่โน่มาพี่โน่ทำงานหนักเหลือเกิน
ครับยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เออเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นห่วงนะครับ งานทุกงานหนักหมดเลยครับผมผมผมโชคดีมากเลยที่เออมีงานที่ดีๆนะครับมีโอกาสที่ดีๆขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นห่วงผมจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วก็ฝากถึงทุกคนที่กำลังเหนื่อยกับงานอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเหนื่อยกับงานกับชีวิตหรือว่าความรักก็ฝากถึงทุกคนครับว่า
ค่ะ
ให้สู้ๆครับไม่ว่าคนเราจะทำงานอะไรเนี่ยไม่มีงานไหนที่สบายหรอกครับ
ค่ะ
ครับงานทุกงานเนี่ย มันมันต้องแลกอะไรหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะแลกเรื่องของสภาพจิตใจแลกเรื่องเหนื่อยทางด้านสมองหรือว่าเหนื่อยทางด้านร่างกาย
ค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็รู้ครับว่าเรากำลังเหนื่อยเพื่อใครอยู่เหนื่อยเพื่อพ่อเพื่อแม่
ค่ะ
เหนื่อยเพื่อแฟนของเราหรือเหนื่อยเพื่อตัวเราเอง
อืม
ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับกับกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับ
โอ้ฟังพี่โน่เหมือนฟังอาจารย์เลยนะคะขอบคุณพี่ยงด้วยนะคะยี่สิบห้าเจอกันเนาะละคร
ครับผมขอบคุณครับ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ครับนางสิงห์สะบัดช่อรับรองว่ามีความสุขแน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่ดูพี่โน่ไปยาวเชียนะคะยาวเหยียด
ค่ะ ก็ถือว่าชัดเจนนะพี่
นั่งคุยหลายเรื่องนะคะเออถ้ามีเวลามากกว่านี้คงจะคุยไปวันยี่สิบนาทีสิบวันนะคะคุยกับพี่โน่ไปเรื่อยเปื่อย
อ๋อ จะคุยไปคุยมาแล้วเป็นรูปแบบนี้
เอออันนี้เป็นภาพลูกพี่ลูกน้องนานสักพักละ
เออ ค่ะ
ไปกองละครเขานะคะ